สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ นานาทุกทุกท่านนะครับ ผมช่องบ่าวโทนทุ่งแก Channel ครับจากร้านงมซาวด์คาร์ออดิโอ วันนี้จะมารีวิวชุดเครื่องเสียงรถยนต์ฟังในบ้านกึ่งกลางแจ้งนะครับชุดนี้จะเป็นชุด สิบสองนิ้วนะครับเหล็กหล่อแม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบสองก้อนนะครับเสียงกลางจะเป็นหก แปดนิ้วเหล็กหล่อทั้งหมดเลยนะครับ เสียงกลางแปดนิ้วเหล็กหล่อสี่ดอก คู่แรกจะเป็นเฟสปลั๊กนะครับอีกคู่หนึ่งจะเป็นหมวกเคฟลาธรรมดา เสียงแหลมสี่นิ้ว สี่ดอกนะครับ มาดูขุมกำลังเสียงกลางกันเลยนะครับ ขุมกำลังเสียงกลางเราใช้ตัวนี้นะครับ เอ็ม ที เอ็กซ์ สองร้อยจุดสี่ นะครับ สามพัน วัตต์ส่วนเสียงเบสนะครับผมใช้ตัวนี้เลยครับ เอ็ม ที เอ็กซ์ แปดสิบแปด ดี สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับทำหน้าที่ ขับซับเบสสิบสองนิ้วหนึ่งคู่นะครับ ในตู้ของเราคือลูกค้าสั่งสีนี้นะครับจะเป็นสีครีมบวกน้ำตาลมาดูเครื่องปรุงกันนะครับ ตัวนี้จะมีเครื่องปรุง อ่า สองตัวเหมือนเดิมครับนี่ก็คือสวิตช์ อย่างดีนะครับเครื่องปรุงตัวนี้จะเป็นปรีไม้ด้วย จะเป็นปรีหลักด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นปรีปรับละเอียดนะครับ ปรีปรับละเอียดนะครับแล้วจะมีวัดโวลต์ให้เหมือนเดิมนะครับรุ่นนี้ ติดพัดลมระบายอากาศระบายความร้อนให้ด้วยนะครับมาดูด้านหลังครับ อ่าด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างก็คือเราจะหุ้มเป็น เนี่ยครับ หุ้มตู้ สีดำนะครับลูกค้าสั่งทำสีนี้นะครับ เหมือนเดิมครับมีหูหิ้วให้เหมือนเดิม แล้วก็แยกชิ้นได้เหมือนเดิมครับเนี่ยชิ้นบนกับชิ้นล่างนี้แยกชิ้นเหมือนเดิมครับแยกชิ้นได้ เวลาเราจะยกขึ้นรถเราจะประกอบนะครับด้านหลังครับ สเปคคอนถอดสายได้เหมือนเดิมครับแล้วก็มี สวิตชิ่งใช้ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ นะฮะเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ อ่ะ มาฟังเสียงกันเลยนะครับ โอเคนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เชื่อมแล้วนะครับ แล้วก็เปิดเพลงได้เลยนะครับ
In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come and wash away.
โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ